ตัวยางก่อน
สวัสดีครับ พบกับผมเซียนเบ็ก นะครับ วันนี้ก็จะ พามาชม หมากฮอส นะครับ
โอเคตอนนั้นนี่มันอัพต้องยูทูบ ไปห้าแมวผู้ติดตามคนหลาย
ก็มีโอกาสได้ซ้อมมือกับเซียนนาย นะครับ
สามสี่หมื่น คนติดตาม
จังหวะนี้ผมเข้ากินเลย
แต่ว่าเนี่ย
นะครับ
ตัว ได้
เซียนนายปล่อย นะครับ
มาเนี่ย
เซียนนายขึ้นนั่นผมจิ้มกินสองต่อง่ายๆครับ
สองหมื่นกว่า
ตัวนี้
เซียนนายกินตัวไหนก็โดนกินสองต่อนะครับ
บ่ได้เลยว่ะ ใส่กระโดนน่ะ
เนี่ย
ตอนนี้ เซียนนายเสียเปรียบนะครับ ผมได้เปรียบหนึ่งตัว เซียนนายเห็นท่าไม่ดีขึ้นบล็อกไว้ก่อนครับ ผมก็เปิดฮอตขึ้นไปสู้นะครับ เซียนนายเข้ามุมไว้ก่อนครับ จังหวะนี้ผมลังเลว่าจะขึ้นไปบล็อกดีหรือจะปล่อยให้ แกเดินมาครับ จังหวะนี้ผมเลือกปล่อยให้แกเดินมาครับ เพราะเห็นแต้ม เด็ดๆนะครับ จังหวะนี้ ผมก็โยนให้แกกินก่อน
บอกเลย
นะครับ แล้วก็จิ้มให้แกกินอีกทีหนึ่งครับก็กิน
สามเลยบอก
สามต่อ
สาม
สวยๆครับ ขึ้นนั่นผมไม่รอช้าครับเข้าฮอต
มานี่
กันไว้ครับ แล้วก็จะบังคับ
ไป
โอ้จับได้เลยตัวนี้
ให้ติดรูปสองต่อครับก็บีบ
ได้ตัวเดียวเนาะ
มานี่เนี่ยอะไรเดียว
รูปหมากครับ สุดท้ายก็ไม่รอดครับ โดนกินสองต่อ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยครับ
อาทิตย์ หนึ่งสอง
ขอบคุณครับ
<laughs> พอแล้ว